เอาละฮะขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม Daysdreamer greaninggame นะฮะ และวันนี้เราก็อยู่เกม Counter Strike Global Offensive เช่นเคยนะ ยังพูดไม่ทันจบยังยังพูดไม่ทันจบ บอกว่าอย่ารีบ เข้าใจไหม เดี๋ยว อืม นะฮะ และก็มีคนเอ่อขอ request มาว่า เอ๊ะเดี๋ยว มาเยอะจังเลย ไม่ทันมอง ขอ request มาว่าอยากดูเอ่อพี่เล่น เอ ดับเบิลยู พี หรือ AWPer นะฮะ เป็นใน Deathmatch นะ อ่ะถ้า frame rate ตกนิดหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับ คิดว่ารอบนี้ น่าจะ render หกสิบ frame rate ให้ดูดิเจอหน้าพอดีเลย นั่นไง เล็งอยู่ที่เดียวจะได้ได้ยังไง ทำไมผมรู้สึกเหมือนมีคนเกิดข้างหลังผม นั่นไง แหม common sense นี่มันใช้ได้จริงๆเลย จะจะอย่าเพิ่งเดิน อย่าเพิ่งเดินไปไหน นะ แล้วก็ทางนู้นอีกตัวหนึ่งทางนู้นอีกตัวหนึ่ง ทำไมสัมผัสได้ทำไมรู้สึกสัมผัสได้ แล้วทำไมผมยิงได้เรื่อยๆ ทั้งที่ไม่มีใครมายิงผมเลย <laughs> จินเจ้ รวดเร็วนะ นั่นไงโดดมาพอดี เฮ้ย โอ๊ย เจ็บเจ็บ อือหือ โดนยิงเข้าหัว คงไม่โชคดีเท่าไหร่ เอ่อ เอ๊ะ โผล่มาโผล่มาพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม พี่ขอให้โผล่มา เรื่องแค่นี้ พี่ยิงนัดเดียวตาย อือหือ ยิงไม่ตายเว้ย ไม่ต้องซูม แต่รู้สึกเหมือนดวงจะไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> อืม ข้างบนมีตัวนึง โอ้โห มอง ซูมไปไม่โดน อืม นั่นแหละเข้าหัวไป เหมือนข้างล่างจะมาตรงนั้นนะ เออ ยิงศพทำไมเนี่ย อ่า ทำไมรู้สึกเหมือนมัน โอ้ย โอ้ย อือหือ เฮ้ย โหดว่ะ โหด โหด โหดอย่างนี้ โหดอย่างนี้ต้อง มีเฉาะ มีเฉาะ นั่นแหละ ยิงนัดเดียวจะไม่ได้ทำให้กูตายหรอกนะ อืม โอ้โห เห็น เห็นตัวเดียวขึ้นไปเจอสอง นี่มันเฮไฮด้าชัดๆเลย เฮ้ย นั่นแหละครับ เอ๊ะ จริงๆก็ยิงได้เรื่อยๆนะ แต่ คนที่จะชนะในเดธแมตช์ต้องมีฝีมือพอสมควร แล้วก็ต้องโชคดีที่จะเจอเหยื่อ นะฮะ เหมือนว่ามันจะเลี้ยวไปทางนู้นนะ มันไม่เลี้ยว แต่ผมก็ยิงไม่โดน ไม่ ผมจะไม่ให้มันแย่งคิวผมไป ผมจะต้องจัดการไอ้หมอนี่ก่อนเออ ลีโอเจนเดอรี่ ชื่อนี้ อืม จะจำไว้ อือ อือ โอ้ย เมื่อเราโดนยิง เฮ้ย ข้างบนเพื่อน โอ้โห ข้างบน ไอ้นั่นเกิดก่อน ทำไม ทำไมถึงเป็นกูที่โดน อืม อืม เก็บคนนิ่งๆก่อน แล้วก็เก็บคนกำลังเดิน เหมือนจะมีตัวยืน เอ เอฟ เค อยู่ข้างใน อือหือ มาถึงกับช้าไปเสียแล้ว เออ เออ ไม่โดน เออ ไม่โดนอีก ตายก่อน ไม่ใช่ว่าไม่โดน มันตายก่อน เออ เฮ้ย ตรงนี้ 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 นั่นไง มีไหม ตรงนู้นมีเว้ย ไหนวะ โผล่มาดิ อือ เร็ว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  เวลาไม่เยอะ เวลาไม่เยอะ ที่เวลาไม่เยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวบนโผล่มายิงอะ <laughs> ทำไมเพื่อนเราตรงนั้นตาย แสดงว่าทางทางขวา ชิ เดี๋ยวมันจะเกิด นั่นไง ว่าแล้วต้องมา โอ๊ย เฮ้ย จะ มูฟเมนต์ มูฟเมนต์ ช่วยยิงหัวหน่อย โอ๊ย โอ๊ย ยิงไกลๆนี่ลำบากใจทุกที อือหือ โดนยิงหลังนี่ ไม่ระวังเว้ย นั่นแหละยิงเข้าหัว แล้วก็อีกคนนึงก็ลงตามไป โผล่มา โผล่มาไอ้หนุ่ม มีตัวเกิดข้างหลังกูแล้วเนี่ย ไอ้ห่า อือหือ ยิงโดนหัวไปนัดหนึ่ง นั่นแหละ Nice shot dude nice shot shot นะ นะ ไม่มี ไม่มี เฮ้ย ไหนว่าไม่มีวะ พูดเองเออเองนี่ อ้าว มองไม่เห็น โทษ โทษ อ่ะ นี่มันถิ่นตำรวจนี่หว่า ไม่ เราไม่ได้ที่หนึ่ง อืม อืม อืมนั่นแหละเดิน โอ้โหยิงไม่โดนเว้ย โอ้ยทันอยู่ เอามีดเอามีดจ้วงเอามีดจ้วง อือนั่นไง <laughs> ทำไมดูชั่วร้ายจังเลยวะ นะฮะ นะฮะ โอ้โห โอ้โหว่าแล้วมันต้องมีสองทาง รู้สึกหวั่นใจ ข้างหลังมึงข้างหลังมึงมีตัวหนึ่งไม่ ไม่ ข้ามไม่ทัน มีตัวกำลังมา อืมนั่นแหละโดดมาแล้วก็โดนเข้าหัวไป ตรงนู้น อืม ไม่โดนอีก อืมไม่ตายไม่ใช่ไม่ตายตายก่อน ข้างบนมาตัวงเว้ย เฮ้ยยิงไม่โดน เพื่อน โผล่มา โอ้โห พกเล่นพกเลย เล่นพกใช่ไหม อ้าวล้มไปก่อน นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โหโผล่มาตรงนู้นตรงนี้อีกโอ้โหเกกันเกลียดเกลียดโคตรโคตร ทำไมผมรู้สึกว่า ตรงนี้มันเยอะจังวะ เฮ้ยนั่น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 อื้อหือมีดไม่ทันเลย จิจะจิจะกดกดกด อือหือนัดแรกไม่โดนไม่ใช่ไม่โดนดิเพื่อนเราโดนแทน เฮ้ย นั่นอีกตัวนึง อืมนั่นไง ตรงนู้นใช่ไหม เอ้ยไม่โดนอีก เอา เดี๋ยวมันตายแล้ว มันตายแล้วหนึ่งตัว โอ้โหเจ็บ เจ็บแต่รับได้ อือหือตรงนู้น ตรงนู้นโดนไปแล้ว อือหือ อือหือมาเรื่อยๆขอร้องเถอะให้พี่ได้หยุดเปลี่ยนแม็กเถอะ ที่สามเว้ยที่สองที่หนึ่งกับที่สองเขาขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือด ไม่ เดลาทิตอ่ะโดนเจ็บ ไม่ เออฮือฮือ สองสามตัวเอง ไม่แต่อย่างน้อยเราก็ที่หนึ่ง นะฮะ อ่าสำหรับใครที่อยากจะแอด อ่า Steam เข้ามานะครับ ก็มาคุยกันได้ มา ทักแชทกันก่อนว่าเออผมชื่อ Steam นู้น Steam นี้อะไรก็ว่ากันไป แล้วผมจะรับ add ให้นะครับ อ่าก็จากคลิปที่แล้วก็มีคน add มาบ้านเลยก็มาเล่นเกมกันนะครับ โอเคสำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ผม daydreamer greaninggame นะครับ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ